สามล้อไฟฟ้าไซส์เล็กนะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ มีเลือก 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ในราคาแค่เพียง 15,900 บาท เป็นงานมอเตอร์ 600 วัตต์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 12 แอมป์รับน้ำหนักได้ถึง180 กิโลทำความเร็วได้อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จแบตหนึ่งครั้งวิ่งกันไปยาวๆถึง 40 กิโลเลยนะคะ สามารถเลี้ยวในพื้นที่แคบๆได้ดีมากๆนะคะ อย่างนี้เลย นี่ เลี้ยวพื้นที่แคบๆแบบนี้ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็น้องเร็วด้วยนะ แล้วก็ขับสนุกค่ะ ขึ้นเนินได้ประมาณ 25 องศา เห็นราคาอย่างนี้นะคะ เรามีประกันนะคะ มอเตอร์ 1 ปี ประกันตัวสินค้า 1 ปี ฟรีค่าแรงซ่อม 5 ปี ประกันแบตเตอรี่ 10 เดือน ประกันสายชาร์จ 6 เดือนนะคะ มีช่างไปซ่อมให้ถึงบ้านเลย ไม่ต้องกังวลเลย ซื้อสินค้าซื้อรถไฟฟ้าอย่าคำนึงถึงแค่ราคา เราต้องคำนึงถึงบริการหลังการขายด้วยนะคะ และคันนี้ครบจบแน่นอนที่ KT นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ 3 ล้อไฟฟ้าเล็กรุ่นประหยัด ประหยัดเงินไม่พอแถมประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะ